สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สุรัตน์รถขุดโคกหนองนาครับ วันนี้เป็นวันที่2แล้วครับเนาะกับการทำการของพวกเรา ก็เช่นเคยครับให้ ดูการทำงานของเจ้า XCMG ครับผมเนาะ พวกเราเน้นถ่ายรถครับเน้นถ่ายพละกำลังรถแล้วก็รูปแบบการทำโคกหนองนาครับผม นี่ ลงชั้น2ครับเมื่อวานพูดผิดไปครับตะพักครับของเรามี2ตะพักครับผมก็ตะพักที่1 45 องศาแล้วก็ลงอีกชั้น ที่2ครับมี2ตะพักครับผมโมเดลตัวนี้ครับผมเนาะ เมื่อกี้ก็ท่านเจ้าของแปลงครับนี่ฮะ ท่านมาเคลียร์เรียบร้อยแล้วครับท่านกลับไปแล้วครับไปหาคุณหมอ ก็เลยมาคุยโทรตามให้ท่านมาคุยเรื่องของ การวางแบบครับการโยนดินครับผมเนาะ ก็เรียกเจ้านพตมาคุยด้วยกัน ทุกคนจะได้จบครับผู้ประกอบการมาคุยด้วยกันทุกคน เพราะถ้างั้นมันจะไม่จบครับ มันจะมีปัญหาเรื่องของ หน้างานครับเวลาทำงานเสร็จแล้วก็ ผมก็ไม่อยากจะว่ากันเดี๋ยวต่อไปพอเราทำงานเสร็จ คุยอีกอย่างหนึ่งมันจะลำบากครับเราไม่อยากปะทะซึ่งกันและกันเนาะขออนุญาตคุยพร้อมกันให้จบเลย ทั้งทีมงานนปตทีมงาน รถขุดครับทีมงาน ผู้รับจ้างเนาะแล้วก็กลุ่มเป้าหมายครับเรียกว่ากลุ่มเป้าหมายเนาะ ทีมงานกลุ่มเป้าหมาย เพื่อที่จะได้งานออกมา ตรงตามที่ต้องการของครัวเรือนครับผม ท่านบอกว่าพรุ่งนี้จะสั่งท่อมาเพื่อที่จะ ให้เราถมท่อขุดท่อให้ท่าน ยินดีครับผมเนาะ ก็เลยบอกแจ้งท่านไปแล้วว่าขอให้รีบนำมาเพราะเราจะทำให้ ตอนเราออกไปแล้วมันจะทำงานยากครับ เมื่อกี้น้ำเต็มบ่อนี่แหละครับแต่สูบไปก็ หมดแล้วครับ แต่ตรงนี้ผมว่าน้ำซึมแน่นอนขุดเสร็จเนาะน้ำซึม โอ้โหดูฮะ เจาะยกล้อไปเลยครับผมเนาะ เจาะยกล้อไปเลย อ๋อ เจ้าคำโต XCMG ฮะ มวลดินก็จะอยู่ฝั่งนี้ครับที่เยอะอ่ะออกมาเนี่ย มานี่ก็ไม่โยนขึ้นไปนิดหน่อยก็คือจบแล้วครับ นี่ฮะ นี่ครับผม ก็จริงๆในทำทางลงก็จะได้ง่ายทำทางขึ้นลงครับเพราะมันเป็นที่แคบเนาะแต่คลองไส้ไก่จริงๆเราออกตรงนี้ผมเนาะออกมาเนี่ย อันนี้ยาวนี่จบกันเนี่ยไปเนี่ยเข้าไปเนี่ย แล้วก็ดึงดินไปถึงนู้นครับผมเนาะ ต่ำก็ไม่เป็นไรท่านบอกว่าให้โยนดินได้ครับ ต่ำก็ไม่เป็นไรให้โยนดินได้เนาะ นี่ฮะ ท่านชาญชัยก็ใจดีครับผมเนาะ พูดง่ายครับท่านทำงานเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ใน อยู่ที่อบตครับแล้วก็ท่านคุยรู้เรื่องดีครับท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่น่านับถือครับเนาะ คุยง่ายครับ โอ้ วันนี้ครับดูสิครับดูสิครับ ดูสิครับ เพราะว่าพายุเข้าครับวันนี้ ไม่น่าจะรอดครับเมื่อวานรอดไปแล้วครับวันนี้ไม่น่าจะรอดครับ จริงๆถ้าพวกเราอัดตรงนี้ได้ผมก็อยากจะให้จบครับ ข้างล่างครับ เพราะว่าทางนั้นมีปัญหาแน่นอนครับ ถ้าน้ำเต็มบ่อยก็ซวยแล้วครับผม นี่ฮะ พยายามรีบเร่งเอาให้ ได้เยอะที่สุดครับวันนี้อยากให้จบเลยด้วยซ้ำครับถ้าพูดไปแล้วครับ อยากให้จบเลยครับวันนี้ ถ้างั้น งานเข้าเลยครับ มวลดินชั้นล่างก็มหาศาลครับดินเหนียวเหนียวเลยครับ ไม่มีดานปนเลยครับดินตรงนี้ เหนียวตั้งแต่ แรกเริ่มเลยครับตั้งแต่นี้เหนียวตั้งแต่ดินเดิมเลยครับ แปลกมากครับพื้นที่ตรงนี้ครับเหนียวตั้งแต่ดินเดิมเลยครับ กว่าจะได้กรวดรับในน้ำเต็มบ่อแน่นอนครับ จะพามาชมพละกำลัง และก็ทีมงานของพวกเราสุรัตน์ขุดโคกหนองนาครับกับพิกัดที่ บ้านสวายสอครับของพี่ชาญชัยครับเจ้าของแปลงครับผม เป็นงานของพัฒนาชุมชน อำเภอกระสังครับ ของชุมแสงยังเหลืออีกแปลงนะครับผม อยู่ที่บ้านจานครับ อันนั้นเราไปดูแปลงได้ป่ะครับขุดไม่ได้ครับท่านก็ไม่ยกเลิกสัญญาแล้วครับไม่ยกเลิกแปลงครับเพราะท่านบอกว่ารอให้เกี่ยวข้าวเสร็จค่อยมาขุดครับ ก็โอเคครับพวกเราก็ไม่มีปัญหา เราก็ทำตัวที่เราขุดได้ไปก่อนครับอย่างสมมติว่าแปลงไหนพอขุดได้พอที่จะ เหมือนกับว่าพอที่จะ สูบน้ำบ้างไม่จมแล้วพอขุดได้เราก็จะขุดถึงที่สุดครับ แต่แปลงไหน ที่ไม่เปลี่ยนแปลง หรือว่าเก็บไว้ ก็ไม่มีปัญหาครับเรา เก็บไว้ที่จะขุดตอน เกี่ยวข้าวเสร็จครับเนาะเก็บเกี่ยว เสร็จก็ค่อยขุดก็ถือว่าโอเค พวกเราก็จะทำสัญญาเก็บไว้ครับเพื่อที่จะ ได้ทำต่อ ถือว่าเป็นความโชคดีของพวกเราครับที่ ท่านพัฒนาการ ท่านอนุเคราะห์ ให้ความอนุเคราะห์พวกเราในการทำงาน เป็นความเป็นโชคดีอย่างยิ่งครับ ไม่น่าจะเหลือครับ ผมกลัวแต่ปัญหานี่แหละครับผม แต่ถ้ายังไม่มาถึงเย็นนี่ก็น่าจะเกือบสูสีฮะ แต่ไม่ใช่น้อยครับดินชั้นล่างเนาะเพราะว่าตอนเช้าพวกเรามัวแต่เคลียร์ริ่งพื้นที่ครับเลยไม่ได้ขุด ผมว่าถ้าขุดเข้าไปแต่เช้าวันนี้ฮะ จบแล้วครับวันนี้ ก็เลยไม่ได้มาดูน้องครับผมเนาะ เพราะว่าที่ขุดไม่ได้ก็คือหนึ่งคือสูบมันเล็กครับ ปัญหาก็เกิดเรื่องของการทำงานไม่ได้ปกติครับพวกเราเนาะไม่ใช่ว่าพูดให้เขาเอามาเพราะเขาจะมาได้เลยเนาะ ก็เรื่องของการทำงานก็หลากหลายครับเนาะเพราะท่านก็ทำงานราชการก็มีเวลามาดูแล ก็ เจ้าของสูบก็เอามาช่วยกันถือว่าท่านก็ เต็มที่แล้วครับ เราก็เลยเคลียร์ริ่งพื้นที่ก่อน ดินนุ่มมากเลย ดูท้องฟ้าพิโรธครับ ทำมึนมาแล้วครับผมกับพายุฝนครับวันนี้ ไม่เหลือครับผม แล้วก็ที่ ของแปลงของที่สองชั้นก็น่าจะไม่รอดครับวันนี้แต่ว่า ชั้นบนน่าจบแล้วครับกับอาจารย์เจตเรซซิ่งครับฝั่งนู้นครับผมเนาะน่าจะชั้นบนจบขอให้ชั้นบนจบก่อน ชั้นล่างค่อยว่ากันครับเพราะว่า อันนั้นก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับก็อยู่สองอาจารย์ไม้สายลูกครับประจำการอยู่ที่นู่นครับ เดี๋ยวเราดูก่อนว่า อาจจะไม่ต้องย้ายมาหรือว่าย้ายมาก็เราดูสถานการณ์ครับว่าถ้าเดินไม่ได้จริงก็ต้องเอาอาจารย์ไม้มาเคลียร์ริ่งครับ เคลียร์พื้นที่ครับผม ถ้าเจ้าคันใหญ่เดินบนคันดินไม่ได้ครับ น้ำซึมออกเรื่อยๆครับ ในเวลาเพิ่งบ่าย 2ครับก็ภาวนาอย่าเพิ่งตกครับให้ตกกลางคืนไม่ว่ากันเนาะ ถ้าตกกลางวันก็คือทำงานไม่ได้แล้วครับผม น้ำมันไหลลงบ่อแน่นอนครับ ขุดไม่ได้ครับผม ก็จะพยายามให้ได้เยอะที่สุดครับก่อนที่ฝนจะมาครับเนาะ แต่เราก็พูดไปงั้นครับเรื่องของธรรมชาติเราว่าไม่ได้หรอกครับ ดินอย่างนี้ไม่มีพังทลายนะครับชั้นสองเป็นดินเหนียวนะครับ เจ้าของแปลงท่านดีใจมากครับ ท่านเป็นคนใจดีครับท่านเป็นคนพูดนิ่มมากครับท่านเป็นคน พูดแบบจาอ่อนหวานนะครับเนาะ อัธยาศัยท่านดีมากนะครับไม่กระโชกโฮกฮานะครับ ท่านบอกท่านดีใจครับที่ได้ขุดก่อน เพราะว่าถ้ารอช่วงพฤศจิกาตรงนี้ มันจะเป็นการปล่อยน้ำเพื่อที่จะ เกี่ยวข้าวกันเนาะ ก็นี่กันยาแล้วครับอีกสักหน่อยก็ ที่8แล้วครับเนาะ8กันยาตุลาพฤศจิกาก็เกี่ยวแล้วครับผม เพราะว่าแถวบ้านเราใช้รถเกี่ยวเนาะสมัยนี้ใช้รถเกี่ยวกันแล้ว รถเกี่ยวข้าวไม่เกินพฤศจิกาวันที่15นี่คือจบครับผม ต้นธันวานี่คือมีแต่แปลงแล้วฮะไม่มีนาไม่มีข้าวแล้วเนาะ มีแต่ทุ่งนาล้วนๆแล้วครับ แต่ว่าการจะขุดได้หรือขุดไม่ได้นะอีกเรื่องหนึ่งครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของดินน่วมครับผมเนาะดินมันจะน่วม ให้ดูฝีมือวาดลวดลายของอาจารย์ปอนครับ กับชั้นที่2ครับผมกับเจ้า XCMG หน่วยที่2แล้วครับเนาะ ดูฝีมือการขุดโคกหนองนาของทีมงานของเรา น้องๆนี่สัมผัสทุกแบบครับทีมงานของเรา ก็คือมีแบบเยอะมากครับ แบบของกรมครับแล้วก็รูปแบบบ่อนะเพราะว่าของอำเภอกระสังเรานี่ ใช้แบบ คิดขึ้นมาเองครับผมใช้แบบเรียกว่า แบบของช่างในช่างอบตเขียนครับเขียนรูปแบบบ่อมาครับ ไม่ใช่ว่าแบบของกรมครับผมเนาะ ก็เลยฮะเราเจอทั้งแบบของกรมแล้วก็เจอทั้งแบบของ ที่ออกแบบเอง แล้วก็พวกเราก็ยังเจอแบบของจังหวัดสุรินทร์ครับผมที่ขุดมาโอ้โหครับแบบของสุรินทร์นี่ครับ ว่าหินกันแล้วผมเนาะของแท้นะครับปราบเซียนของสุรินทร์ครับ ยกตัวอย่างก็จะมีรานาราทาวาครับ เมล็ดพันธุ์แห่งความหวังครับผม แล้วก็ปลาวาฬประสานใจ แต่ละแบบนะครับผมเรามีชื่อแล้วก็ ความยากง่าย ต่างกันสิ้นเชิงครับ แต่พวกเราก็ทำได้ทุกแบบแหละครับแต่ว่าพูดถึงเราเล่า ให้กันฟังเนาะเผื่อท่านใดที่ยังไม่เคยเข้ามาชม YouTube ของเราเผื่อผู้ติดตามใหม่เข้ามาก็ได้ มีประสบการณ์ได้ยินประสบการณ์ของพวกเราว่าเราทำแบบอะไรมามั่งเนาะ อาจจะพูดผิดพูดถูกกับท่านที่ใดที่มีความรู้ความสามารถเรื่องโคกหนองนาและมาเข้ามาชม YouTube ของเราอาจจะพูดไปไม่ได้ตรง หรือว่าแน่นเรื่องของข้อมูลมากมายก็ ขออภัยณที่นี้นะครับเนาะ เรา ก็พูดตามที่เราพอรู้ครับเนาะมันเป็น YouTube ที่ สร้างขึ้นมาของหน่วยงานหรือทีมงานของพวกเรา อาจจะ พูดผิดพูดถูกพูดไม่ค่อยคล่องนะฮะพูดผิดพูดถูกก็พูดจาวกไปวนมามั่งเนาะ ขนาดลูกชายผมยังบอกว่าพ่อพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเลยครับเนาะอันนี้เราก็ขนาดลูกตัวเองยังคอมเมนต์เงี้ยเนาะ <laughs> โอ้สุดยอดสุดยอดครับ โดนฝนถล่มแน่ๆครับบ่อนี้ ยังไงก็ต้องลุยครับ ขุดโคกหนองนาอาศัยประสบการณ์ล้วนๆครับ ข้างล่างนี่จะเป็นแบบเหมือนกับเป็นชั้นล่างมันก็จะไม่ได้โค้งได้เว้าอะไรครับผมแล้วก็เราขุดเป็นแบบสระได้ครับ แต่มันต้องมีรูปทรงครับ โคกหนองนาเขาเรียกว่ารูปทรง free form ครับเนาะไม่ได้เป็นแบบที่ว่าเป็นตายตัวครับมีโค้งมีเว้าครับ มีโค้งมีเว้ามี slope นะฮะ ความลาดชันครับมีหมดครับ ก็ช่วงล่างมันก็ดินจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะว่ามันลาดเอียง 45 องศาครับเพราะว่าอยู่ตรงจุดที่เป็นจุดสุดท้ายก็ดินจะไม่ค่อยเยอะแล้วครับผม จุดสุดท้ายคือความกว้างของตรง ก้นบ่อนี่ก็จะไม่มากครับแต่เป็นที่ได้ความลึกถึงมันจะแหลมๆมองไปครับเนาะ มันจะไม่เหมือนสระครับสระก็จะเป็นว่าข้างล่างนี่คือจะเสมอกันวัดตรงที่ ลงไป slope นี่ครับแต่ว่า ของโคกหนองนามันมีหลายตะพักใช่ไหมครับ ตะพักนี่คือสองตะพักยังดีครับที่ว่าลงไปแล้วถ้าว่าเป็นสามตะพักหนึ่งลงไปแล้วก็สองเกือบไม่ได้ครับ ถ้าเป็นแถวสุรินทร์เรียกว่าสะดือน้ำครับ แต่ฝั่งของพวกเราฝั่งของบุรีรัมย์ที่ออกแบบตามแบบกรมเขาเรียกว่าตะพักที่สามครับ แต่จริงๆแล้ว มันเป็นสะดือน้ำครับผมสะดือน้ำครับ ตะพักที่สามนะครับไม่มีอะไรทำได้เพราะว่าบ่อมันไม่ใหญ่พอที่จะ ขออนุญาตนะครับมาอธิบายครับหนึ่งขึ้นมาตะพักแรกครับ ความเมตรความลึก ตะพักแรก2 เมตรครับเนาะแล้วลงไป45 องศาครับ พื้นที่ตรงนั้นมันจะดึงอีก2 เมตรครับมันจะเป็นไปไม่ได้ครับที่จะเป็นรูปเป็นทรงได้สวยงาม ทีนี้ ถ้าเป็นในการคิดของพวกผมที่ว่าของสุรินทร์นะฮะของแบบของสุรินทร์เนาะ จะเป็น1 2แล้วเจาะเป็นสะดือน้ำเลยครับอันนั้นคือเรียกว่า การออกแบบคนละอย่างกันครับเนาะ นี่ฮะ แล้วก็เล้าของเราที่เราเห็นครับเนาะ ก็ฝากผลงานเราด้วยนะครับ ทีมงานสุรัตน์รถขุดโคกหนองนาครับ ทั้งหน่วย 1 หน่วย 2 ครับ พวกเราบริหารเรื่องการขุดโคกหนองนาครับเนาะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ครับ ให้กำลังใจครับ ทีมงานพวกเราจะได้ทำ YouTube ต่อไปเรื่อยๆ ครับเนาะ แล้วก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับเนาะ อาจจะพูดจาไม่เหมาะสมหรือพูดจาไปเรื่อยเปื่อยก็ขออภัย ณ ตรงนี้ด้วย คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ